สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเป็นตู้เซฟอิเล็กทรอนิกส์ แบบมีช่องหยอดนะครับ รหัสสินค้าตัวนี้เป็นรุ่น ES เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ภายในตู้จะมีกุญแจ ให้สองดอกนะครับ แล้วก็มีถ่านขนาด เอ เอ ให้ทั้งหมดสี่ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองวิธีการใช้งานกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดฝาปิดรูกุญแจออกนะครับ นำกุญแจที่ให้มาเสียบเข้าไปครับ บิดไปทางซ้ายและบิดสลักนี้มาทางขวาครับ เปิดฝาแผงถ่านออก นำถ่านที่มีให้สี่ก้อนใส่เข้าไปเลยนะครับ หลังจากใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งรหัสการใช้งานกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ กดปุ่มรีเซ็ตหนึ่งครั้ง ใส่รหัสที่ต้องการ สามถึงแปด หลักนะครับ กดยืนยันด้วยปุ่มสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้งครับ ไฟดับ ทดลองปิดตู้ดูครับ ใส่รหัสที่ตั้งไว้เมื่อสักครู่ กดสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้ง ไฟสีเขียวขึ้นโชว์ เปิดตู้ได้ครับ ถ้าลูกค้าใส่ตัวเลขผิดต้องการลบ กดดอกจันครับ แล้วใส่ตัวเลขที่ถูกต้องเข้าไป เปิดตู้ได้ครับ ในกรณีที่ผู้ใช้ใส่รหัสตู้เซฟผิดสามครั้ง จะมีสัญญาณร้องเตือนและหยุดการใช้งานชั่วคราว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สินค้าตู้เซฟรุ่น ES เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นนี้มีฟังก์ชันพิเศษเป็นฟังก์ชันซ่อนรหัสตัวเลข ในกรณีที่ต้องการใช้งานแล้วไม่ต้องการให้ใครเห็นรหัสตัวเลขที่ขึ้นหน้าจอนะครับ กดตามนี้ครับ กดปุ่มดอกจันหนึ่งครั้ง ใส่รหัสที่ตั้งไว้ แถบด้านหน้าจะขึ้นเป็นขีดไม่เห็นตัวเลขนะครับ และกดสี่เหลี่ยมเพื่อยืนยันในการเปิดตู้
ตู้เซฟของ SURE มาพร้อมรับประกันและบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มั่นใจคุณภาพ มั่นใจ SURE